4 ราศีเตรียมรับทรัพย์ก้อนโต ดวงโชคลาภมาแรงไม่คาดคิดกำลังก้าวเข้าสู่เดือนใหม่ที่เป็นเดือนสำคัญสุดๆเพราะเป็นเดือนปีใหม่ไทยนั่นก็คือเดือนเมษายนเปิดดวงเดือนเมษายนพูดถึงราศีดวงปลดล็อกยกระดับความรวยราศีเตรียมรับทรัพย์รับเงินก้อนราศีดวงโชคลาภเซอร์ไพรส์อย่างไม่คาดคิดก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ4 ราศีเตรียมรับทรัพย์ก้อนโตดวงโชคลาภมาแรงเกินคาดคิดดวงชะตาเดือนเมษายน 2567 ราศีถึงเวลาขาขึ้นชะตาพลิกฟื้นซึ่งราศีที่มีแนวโน้มดวงดีเดือนเมษายน 2567 มีดังนี้ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมชาวราศีกรกฎดวงปลดล็อกยกระดับความรวยดวงดาวการเงินมีพลังมากมีข่าวดีเรื่องเงินใครรอคำตอบเรื่องเงินหลังสงกรานต์ดวงดาวการเงินมีพลังทำให้มั่งคั่งร่ำรวยหรือแม้แต่เรื่องโชคลาภชาวราศีกรกฎดีสองเด้งเรื่องเงินทั้งรายได้และโชคลาภมีให้ลุ้นงานมีกัลยาณมิตรที่ดีมีตัวช่วยมีหุ้นส่วนร่วมหุ้นลงทุนก็เป็นจังหวะที่ดีเตือนความรักอย่าใช้อารมณ์ใช้สติทั้งคนมีคู่คนโสด ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมชาวราศีกันเตรียมรับทรัพย์ดวงการเงินมหาอุดเตรียมรับเงินก้อนโตแต่ไม่ใช่โชคลาภเป็นเรื่องรายได้ประจำหรือปิดการขายได้เตือนรายจ่ายคนรอบตัวเยอะต้องวางแผนให้ดีงานวุ่นเจอคนเยอะความรักยังชุลมุน ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมชาวราศีเมษตัวช่วยดีชีพจรลงเท้าราศีโดดเด่นการทำงานเลยสงกรานต์มีตัวช่วยเข้ามาผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือลูกค้าเอ็นดูงานขยับขยายก้าวหน้าขึ้นเดินทางแล้วเกิดข่าวดีเรื่องงานติดต่อลูกค้าไกลๆส่งผลดีเตือนการเงินช็อปแหลกเป็นเดือนกระเป๋ารั่วความรักคนมีคู่รักสะดุดมีปากเสียงแก้เคล็ดเดินทางไกลด้วยกันลดความแรงของดวงดาว ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมชาวราศีธนูดวงโชคลาภเซอร์ไพรส์มีสิทธิ์ได้ถูกรางวัลได้อะไรมาอย่างไม่คาดฝันคนชอบลงทุนเสี่ยงๆเรื่องอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นไปได้เป็นราศีที่จะขยับขยายหลังสงกรานต์ มีโอกาสลงทุนเติบโตและมีตัวช่วยด้วย ความรักสบายๆ คนมีครอบครัวมีลุ้นมีบุตร หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ